ทริคในการอ่อยทำให้ผู้ชายอยากได้เราที่สาวๆหลายคนไม่รู้นะคะ นั่นก็คือความเด็กสามารถทำให้ผู้ชายเนี่ยคลั่งไคล้ในตัวเราค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราพยายามใช้ความเซ็กซี่ เราพยายามใช้ความแซ่บความ fierce แต่นั่นนะคะ ไม่ได้ทำให้ผู้ชายเนี่ยอยากได้เราขั้นสุดลูก เวลาที่เราเนี่ยทำตัวเด็ก ทำตัวน่ารัก ทำตัวแบบอ่อนต่อโลก หรือทำตัว innocent อะไรประมาณนี้ลูก ในหัวสมองของผู้ชายเนี่ยจะชอบมาก เพราะว่าเขาอะจะตีความไปว่าเราอะ อ่อนประสบการณ์ เราไม่เคยผ่านผู้ชายที่ไหนมาก่อน เราแบบอุ้ยแบบรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงเลอค่า เป็นผู้หญิง virgin ความเด็กอย่างแรกที่แม่อยากจะให้หนูลองทำนะคะ นั่นก็คือนี่เลย การลองตัดผมสั้นดูบ้างนะคะ หรือใครไม่สะดวกตัดผมสั้นก็ลองเปลี่ยนลุคนะคะ ใส่วิกผมสั้นบ้าง เพราะว่าเวลาที่หนูผมสั้นเนี่ย หัวสมองผู้ชายมันจะรู้สึก